ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆคนนะคะ สวัสดีจากเมืองเนิร์นแบร์กประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้ก็หิมะตกหนาอีกแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ตกสะสมไว้1คืนค่ะ เช้ามาแหม่มก็ต้องมาขูดออก ไม่อย่างนั้นแหม่มจะขับรถออกลำบาก แล้วก็เปิดประตูโรงรถไม่ได้นะคะ ซึ่งก็หนาพอสมควร จริงๆแล้วถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าหิมะเขาเกาะอยู่แบบนี้แล้วแหม่มถอยรถเข้าถอยรถออกเนี่ย แล้วมันจะเกาะแน่นมากขึ้น รถก็จะลื่น คนก็จะลื่น แล้วก็เสี่ยงที่จะล้มหน้าโรงรถได้นะคะ พูดถึงล้มหน้าโรงรถนะ ไม่ว่าคนหนุ่มคนสาวคนแก่หรือไม่แก่ ล้มได้นะคะ เมื่อปีก่อนเนี่ย สามีของเพื่อนแหม่มนะ อายุเขายังน้อยอยู่เลยนะเนี่ยรุ่นรุ่นแหม่มนี่แหละ <laughs> รุ่นรุ่นแหม่มอายุยังน้อย ก็ยังน้อยอะเนาะ แล้วเขาทะมัดทะแมงมาก เขาเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่แข็งแรงนะ เป็นฝรั่งเยอรมันนะ แล้วเดินออกไปจากบ้านจะไปเอารถที่โรงรถนี่แหละ แล้วลื่นล้มมือหักเลยทุกคน แล้วช่วงนี้นะ ต้องคอยระวังมากๆเลยนะ ถ้าล้มแล้วเนี่ยวันก่อนนะคะ มีแขกมาที่บ้าน มาเยี่ยมลุงมาคุยมานั่งทานข้าวด้วยกัน เขาก็ล้มเหมือนกัน แล้วก็มือหักเหมือนกันนะคะ เย็บไปหลายเข็มเลยทุกคน อันตรายมากๆนะ ดูสวยอย่างนี้แหละนะ อันตรายจริงๆ ก็เลยวันนี้ต้องขูดขูด เผื่อลุงเดินออกไปที่โรงรถไม่ต้องลุงละ จันสุดานี่แหละ เกิดจะออกไปทำงานแล้วรีบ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 นะ ลื่นล้มหัวแตกแล้ว โอ้โห แย่เลยไม่อยากนึกภาพ ส่วนน้องเจมก็ทำเช่นนี้ไม่ได้ เพราะว่ายังต้องเดินอยู่กับไม้เท้านะคะ ก็ที่ไปเล่นบอลในวันนั้นแล้วเข่าหลุดนะคะ ไปหาหมอมาแล้ว หมอเอ็กซเรย์แล้ว ตอนนี้ก็รอตรวจอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปจะผ่าตัดหรือว่าจะไม่ต้องผ่าตัด แต่ตอนเนี้ยยังต้องถือไม้เท้าเดินอยู่ก่อนนะคะ เพราะว่ายังปวดมาก แล้วงานขูดหิมะก็จะเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากของแม่ ลูกสะใภ้ก็ท้องโตขึ้นเรื่อยๆละ ส่วนลุงก็มองไม่ค่อยเห็น เดินไม่ค่อยถนัด ลูกชายก็เข่าเจ็บ โอ้ยชีวิตจันสุดา รันทดจริงๆค่ะทุกคน <laughs> เปล่าเลย ไม่ได้รันทดอย่างที่พูดนะคะ ก็ถือว่าออกกำลังกาย เมื่อก่อนนะคะ ได้แต่ยืนมองที่หน้าต่าง แล้วดูลุงขูดหิมะ เจมก็มาเล่นสนุกสนานอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่เคยสนใจที่จะไปช่วยเขา แล้ววันนี้กรรมก็ตามสนองจันสุดาแล้วค่ะ ลุงก็อยู่ข้างบน แม้แต่จะชะเง้อมามองที่หน้าต่าง ก็ไม่มีวี่แววนะคะ ขูดไปก็ชะเง้อไป ขูดไปก็มองไป ใครจะมองฉันมั่งนะใครจะส่งกำลังใจให้ฉันผ่านหน้าต่างมั่งนะเอ๊ะ หรือว่าเจมจะเดินผ่านมาบ้างนะ จะได้ มาม่าโอ้สงสารจังเลยอะมาม่าเหนื่อยไหมไม่มีอะไม่มีใครสักคน ชะเง้อขูดไปก็ชะเง้อไป ลุงจะมองออกมาจากหน้าต่างมั่งหรือเปล่า ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะ แค่มองก็ยังดีให้เห็นว่าเนี่ย ยายจันสุดาเนี่ยมันทำทุกอย่างจริงๆนะ ไม่มีอะขูดอยู่2 ชั่วโมง ไม่มีใครสักคน สรุปแล้ว2 ชั่วโมงจริงๆนะคะทุกคนแหม่มทำคลิปมาให้ดูไม่กี่นาทีแต่ขูดจริงๆเนี่ยเหงื่อไหลใครย้อยเชียวนะคะ แต่นะ ได้มีเหตุผลในการอาบน้ำวันนี้ <laughs> ใครอยู่เยอรมัน แล้วในช่วงฤดูหนาวอาบน้ำทุกวัน จริงหรือไม่จริง อย่า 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 ฉันไม่เชื่อเธอหรอก เธออย่ามาโกหกฉัน <laughs> เพราะว่าฉันก็ไม่ได้อาบทุกวัน <laughs> ในช่วงฤดูนี้นะคะแหม่มคิดว่าหลายๆคนแหละคงจะซักแห้งกันบ้างแหละนะแหม่มคนหนึ่งละบางวันนะขี้เกียจจริงๆทุกคน ซึ่งในห้องน้ำของเราก็มีฮีเตอร์นะ แต่ขี้เกียจอาบน้ำ <laughs> เพราะมันหนาวไงแต่วันนี้ขี้เกียจยังไงก็ต้องอาบน้ำค่ะทุกคน และหลังจากนั้นอาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จนัดพับพัดเอาไว้นะคะ ก็ไปดื่มกันคนละแก้ว ไปพูดไปคุยไปหัวเราะ แล้วก็พอจะได้หลั่นล้านะคะ 1-2 ชั่วโมงเจอกับป้าพัด จากนั้นก็กลับไปบ้านนะคะ แค่มาดื่มแล้วก็มาคุยกันเฉยๆนะคะ ไม่ได้กินอะไรกันเลย และหลังจากนั้นกลับไปถึงบ้านต่างคนก็ต่างหาข้าวกินแล้วส่งรูปให้ดูกันนะคะ ทุกคนก็สนุกไปอีกแบบนะ เอ๊ะหรือว่าแหม่มจะติดแอลกอฮอล์แล้วคะทุกคนป้าพัดนอกจากจะขายแหนมข้าวทอดแล้วทำผักดองขายด้วยนะคะ อร่อยมากจริงๆ ป้าพัดฝากขอบคุณ FC ที่สั่งแหนมป้าพัดไปนะคะ ป้าพัดบอกว่าขอบคุณมากๆนะ และหลังจากนั้นนะคะ ตกตอนเย็นก็มีแขกมาเยี่ยมอีกนะคะ ก็มาเยี่ยมลุงนะคะ ก็ถือว่ามาเยี่ยมแหม่มด้วยเลยเนาะเขาก็เอาของเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆมาทำหมูกระทะกินกัน อันนี้เรียกว่าหมูกระทะได้ไหม จริงๆแล้วมีปลาหมึกกุ้งเต้าหู้ <laughs> แทบจะไม่มีหมูเลยอะหมูกระทะก็หมูกระทะเนาะ แต่เขาไม่ขอออกสื่อนะคะ ก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆพี่ๆแค่นี้ วันนี้มาอัปเดต Life in Germany เพียงสั้นๆให้เพื่อนๆพี่ๆเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ